ฉันได้มื้ออาหารเล็กๆอีกแล้วอ่ะ มันห่วยมากเลย ส่วนฉันได้ของธรรมดา ดูสิว่าช็อกโกแลตแท่งใหญ่ที่ฉันขนาดไหน แต่ดูอันนั้นสิเล็กมากเลยอะ งั้นฉันจะเริ่มก่อนละกัน และฉันก็นึกอะไรออกได้แล้วล่ะ ฉันมีเจ้าขวดจิ๋วๆน้อยๆตัวนี้ หาหม้อมา แล้วก็จุดไฟที่เตาเลย โอ้ว้าว ซาร่าขอฉันดูกล้องส่องทางไกลบ้างสิ แน่นอนเอาไปสิ น่ารักจังเลยอะ ตอนนี้ฉันจะละลายช็อกโกแลตแบบนี้ด้วยตะหลิวทำให้ละลายเร็วขึ้น จากนั้นก็เติมนม มันจะออกมาเป็นโกโก้แสนอร่อยแน่นอน โอ้ใช่แล้วกลิ่นหอมจังเลย เป็นไงล่ะ ได้เวลาลิ้มลองผลงานชิ้นเอกของฉันแล้วล่ะ กระดกนิ้วก้อยด้วยนะ นี่คือสิ่งที่เขาทำกันในสังคมชั้นสูงนะ โอ้หมดแล้วอ่ะ อร่อย แต่ก็มันน้อยจริงๆ โอ้ดูสิ เอมม่าว่ามากเลย โอ้งั้นเหรอ งั้นมาดูดีกว่าเธอจะกินช็อกโกแลตยังไง ด้วยความยินดีเลย ฉันชอบช็อกโกแลตมากๆ ฉันอยากกินมันเป็นมื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็นด้วย โอ้ใช่ วิเศษมากเลย บริตนี่มารยาทของเธอหายไปไหนอะ โอ้โทษที ฉันลืมตัวไปหน่อยนะ โอ้ถึงตาเธอแล้วซาร่า โอ้เธอเอาไปไหนอะ เธอกินช็อกโกแลตของเธอไปแล้วไง นี่คือของฉันนะ มานี่เลยของอร่อย เอาห่อออกได้เวลาสร้างบ้านช็อกโกแลตสุดชิคกันแล้ว ก่อนอื่นเราต้องวัดขนาดด้วยสายวัด และทุกอย่างก็ชัดเจนแล้ว ต่อไปก็ใช้เลื่อย อย่างที่เขาว่าว่าเจ็ดครั้งตัดครั้งเดียว แต่ในกรณีของฉันตัดมันเจ็ดครั้งเลย หลังคาพร้อมแล้ว แล้วก็ผนังด้วย โอ้ ฉันฝันถึงบ้านช็อกโกแลตมาตลอดเลยอะ โอ้ว้าว เธอทำได้ดีมากเลย ในที่สุดก็ได้เวลาลองแล้วล่ะ ปากฉันน้ำลายไหลท่วมเลย โอ้ว้าว บราโว อร่อยมาก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครอนุญาตให้พวกเธอแตะต้องบ้านของฉันออกไปเลยนะ ออริโอ ฉันชอบนะ โอ้ดูของซาร่าสิ ใช่ ฉันโชคไม่ดีจริงๆเลย โอ้โห ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วล่ะ เอาล่ะซาร่าอย่าหน้าบึ้งถึงตาเธอเริ่มแล้วล่ะ เพราะของเธอน้อยที่สุด ก็ได้ฉันจะเริ่มกินก่อน โอ้ฉันหวังว่าฉันจะหาโอริโอของฉันได้นะในนมเนี่ย โอ้ไม่นะ ฉันไม่ควรทำอย่างนั้นเลย แล้วตอนนี้จะเอาออกมาได้ยังไงอะ ทั้งมือมีแต่นมเลยอะ งั้นฉันต้องดื่มนมให้หมดเพื่อหาโอริโอให้เจอ โอ้ไม่นะ ไม่ใช่อย่างนี้ ฮะเธอนั่นตลกมากเลย โอ้ดูสิโอริโอของเธออยู่นี่ไง โอ้เย่ฉันอยากกินมากเลยอะขอบคุณนะบริตนี่ เจ๋ง อร่อยจัง ตอนนี้ตาเธอแล้วล่ะบริตนี่ อืมกลิ่นหอมจังเลย ฉันก็จะโยนโอริโอลงในนมเหมือนกัน จากนั้นก็ใช้หลอดกวนเพื่อทำให้เป็นค็อกเทล โอ้สวยจังแล้วก็อร่อยด้วย อร่อยจนฉันหยุดไม่อยู่แล้วล่ะ
Oops.
เอาล่ะเอมม่าตาเธอเริ่มแล้ว โอ้เย่ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว โอ้ยคุกกี้หนักจังเลยอะใส่ลงไปในแก้วก็ไม่ได้ด้วยแล้วทำยังไงดีนะ อืมทำอะไรดี อ๋อฉันนึกออกแล้วล่ะ เราต้องทำให้คุกกี้เล็กลง เพื่อจะได้จุ่มลงในนมได้ และฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเลยล่ะคอยดูนะ โอ้เจ๋งมากเลยฉันชอบโอริโอ เอาล่ะมันพร้อมแล้ว ตอนนี้โอริโอขนาดพอดีกับแก้วของฉันเลยอะ ฉันลองไม่ไหวที่จะลองโอริโอกับนมแล้วล่ะ อืมฉันมีความสุขจังเลย ใช่แล้วเอมม่าเก่งมาก เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดแค่นี้นะยังมีนมเหลืออีกแก้วนึง เจ๋งตอนนี้อิ่มแล้วล่ะ ในที่สุดเธอก็กินอิ่มสักทีนะ มันมีแค่สี่เซนติเมตรเองเหรอห่วยมากส่วนฉันอยากได้มากกว่านี้ ส่วนฉันตื่นเต้นจังเลย โอ้ว้าวดูบริตนี่ดิได้มันมีเยอะมากอย่างที่ฉันฝันเลยโอ้ดูซาร่าสิได้น้อยมากเลยตลกจัง แล้วเข้ารีบกิน เพื่อไม่ให้มือฉันสกปรกฉันใช้ตะเกียบกิน ดูสิ อร่อยจังเลย ตอนนี้ตาฉันแล้วสินะ เสร็จยอดกินด้วยตะเกียบไม่สะดวกเลยฉันว่ากินแบบนี้ดีกว่าเป็นเส้นๆนะ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน โอ้เจ๋งจังเลยอร่อยมาก สาวๆกินหมดแล้วล่ะโอ้พวกเขาตอบไปเหรอเนี่ยเร็วๆอ้าวหมดแล้วเหรองั้นก็ตาฉันแล้ว นี่มันแปลกมากเลยอะ พวกเธอไม่เข้าใจอะไรสักนิด วิธีนี้สะดวกกว่าเยอะเลยดูสิตะเกียบใช้เป็นที่ถัก แล้วก็บะหมี่เป็นด้ายโอ้ว้าวดูนั่นสิบริตนี่ถักบะหมี่เป็นผ้าพันคอนะเธอชอบชุดของฉันไหมล่ะ โอ้วิเศษมากเลย แถมอร่อยมากด้วย ฉันชอบซีเรียลกับนมนะมันน่ารักมากพอเล็กแบบนี้ส่วนฉันได้ขนาดปกติสุดยอด นี่ต่างหากโชคดีของจริง ฉันได้อาหารมื้อที่ใหญ่ที่สุดเลย
Oh, man!
ส่วนฉันมีอันที่เล็กที่สุดอะ
Cool.
อืมมาดูกัน อืมหวานจังเลย แต่ซีเรียลหมดแล้วอะ
Okay.
อย่างดีนะที่มีนมให้ดื่มนะ อ๋อแค่นี้เองเหรอ โอ้ให้ตาย พวกเธอหัวเราะอะไรกันล่ะกินได้แล้ว ฉันชอบซีเรียลเหมือนกันล่ะ เหมือนในเทพนิยายเลย
Amen.
โอ้โชคดีมากเลยฉันก็อยากกินเหมือนกัน ตอนนี้ก็ตานมแล้วล่ะ และตอนนี้ก็กินมันพร้อมกันเลยทั้งนมแล้วก็ซีเรียล เออ ใช่แล้วนี่แหละอร่อยสุดๆเลย เอมม่าเริ่มได้แล้วล่ะ ใช่ได้เลยแต่เราต้องการชามก่อนนะ ได้ยังไงอะทุกอย่างเป็นไปตามกฎนะ โอ้ยแพ็คใหญ่มากเลยหนักมาก ใช่แล้วฉันใส่ซีเรียลลงไปในชามแล้วก็เทนมลงไปเลย ดูสินมมันใหญ่มากเลย แต่ว่านมหนักจังเลยอะโอ้ยฉันทำได้ โอ้ใช่แล้วมันได้ผล ตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้วล่ะ กินเลย อร่อยเกินบรรยาย นี่มันสวรรค์ชัดๆเลย ทำได้ดีมากเลย เราไม่สงสัยในตัวเธอ อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ใต้ฝานะ โอ้โห มาร์ชเมลโล่ชิ้นเล็กๆมากมาย เจ๋งไปเลย ดูน่ากินสุดๆ และยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นเมื่อกินกับช็อกโกแลต เออแต่เดี๋ยวก่อนนะกินอะไรเนี่ยบริตนี่ใต้ฝาของเธอ โอ้ไม่นะ ฉันได้บลูชีสเหม็นๆกลิ่นเหม็นมากเลย โอ้ไอเดีย เอามาร์ชเมลโล่มาอุดจมูกดีกว่า โอ้ยเขายังชั่ว ฝันร้ายชัดๆ ชีสมีกลิ่นเหม็นมากๆอะฉันไม่อยากกินเลย เธอต้องกินนะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอ๋อจริงด้วย สวมแว่นตานิรภัย ถุงมือยาง ไม้หนีบจมูกด้วยนะ ทีนี้ก็กินได้แล้ว แต่ก่อนอื่นต้องจุ่มชีสลงไปในช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเยอะๆเลย โอ้ยอย่าแหยงอ่ะ มันไม่อร่อยเลยสักนิด ช็อกโกแลตยิ่งทำให้แย่ขึ้น ใช่แล้วดูไม่น่ากินจริงๆ ฉันต้องกินให้หมด รวบรวมความกล้าทำให้สำเร็จ เฮ้ย เฮ้ยรสชาติแย่จริงๆ โอ้โห เก่งมากเลย จูลี่ตาเธอแล้ว ได้เลย เอามาร์ชเมลโล่มาหนึ่งชิ้น แล้วจุ่มลงไปในช็อกโกแลต โอ้ไม่นะมันจมไปแล้วอะ โอ้ ไอเดีย ลองช็อกโกแลตใส่แก้วดีกว่า แล้วก็โรยมาร์ชเมลโล่ลงไปจากนั้น แบบนี้ฉันสามารถดื่มช็อกโกแลตร้อนกับมาร์ชเมลโล่ได้ นี่มันสุดยอดไปเลย อืม สวยงาม แล้วก็อร่อยมากด้วย จูลี่เธอมีหนวดอะ ตลกจัง ขอฉันเป็นคนแรกนะ ขอบคุณ อะไรอ่ะ ฉันได้กุ้ง แล้วบริตนี่ได้อะไรอ่ะ ตอนนี้มาดูกัน อะไรกันเนี่ย เลมอนเหรอ มันเปรี้ยวจะตาย ไม่เป็นไรนะบริตนี่ ของฉันก็แย่เหมือนกัน เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ฉันต้องถ่ายคลิปไว้ ทีนี้ก็กินได้แล้ว เอาจริงดิ ก็ได้มาลองกัน จุ่มลงไปในช็อกโกแลต แล้วก็กัดสักคำ เอ๊ะ มันน่าขยะแขยงอะยิ่งเคลือบช็อกโกแลตก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ เอ้ย แย่ที่สุดเลย ตอนนี้มีหัวกุ้งยื่นออกมาจากปากฉันด้วยอะ นี่มันตลกมาก ไม่นะ ฉันกินไม่ไหวแล้ว อย่าแหยง จูลี่ดูนี่สิตลกมากเลย เธอมันตลกมากๆทนไม่ไหวแล้ว ฮะขำว่ะ นั่นฉันอายนะ เอาโทรศัพท์มาเลย กินเลมอนซะ เย้ จูลี่ไม่ get มุกฉันเลยนะ ก็ได้มาลองเลมอนกับช็อกโกแลตกัน หวังว่ามันจะอร่อย แต่พูดตรงๆ มันต้องเปรี้ยวแน่ เฮ้ย แย่ที่สุดเลย หน้าฉันบูบไปเพราะความเปรี้ยวอ่ะ เอ้ยต้องกินอีกครั้ง ดูไม่น่ากินจริงๆ ฉันทำได้แล้ว แต่พูดตรงๆมันยากมาก มานับกันว่าใครจะกินก่อน และคนนั้นก็เป็นฉัน โอ้โห ฉันได้เยลลี่ลูกตาเสียบไม้ น่ากิน แล้วเธอล่ะ อะไรกันเนี่ยปลาเหรอน่าขยะแขยงกลิ่นก็แย่มากบริตนี่เธอเริ่มก่อนเลย โอเค จุ่มเยลลี่ลูกตาลงไปในช็อกโกแลต โอ้ดูสวยจังเลยอ่ะ อืม รสชาติก็ดีสุดๆ ฉันชอบมากๆ เจ๋ง ฉันกินหมดแล้ว ตาเธอจูลี่ จริงเหรอ ฉันไม่อยากกินเลยอ่ะ มันคือปลาดิบ และกลิ่นก็เหม็นสุดๆ จริง กลิ่นมันแย่มาก โอ้ ฉันรู้แล้ว สวมหน้ากากกันแก๊สไว้จะได้ไม่ได้กลิ่นเหม็นๆ จูลี่เริ่มกินได้แล้ว เร็วเข้ากินเลย เฮ้ย ขอคิดแป๊บนึงนะ โอ้ ฉันนึกออกแล้ว ใช้ขั้นเบ็ดจุ่มปลาในช็อกโกแลตมือจะได้ไม่ต้องเหม็นด้วย แล้วก็ไม่สกปรก เอาล่ะ จุ่มลงไปในช็อกโกแลต แล้วจากนั้น ก็ต้องรวบรวมความกล้า แล้วก็กิน เฮ้ยน่าอยากแหยงอะ แถมฉันยังมีปลาเต็มจานเลย แล้วเข้าแล้วเข้าเธอทำได้ ก็ได้ลองอีกครั้ง เอาปลาทั้งหมดใส่เบ็ดทีเดียว ยิ่งกินเร็วเท่าไหร่จะได้ลืมเร็วๆ เฮ้ยแค่เห็นก็จะอ้วกแล้ว นี่มันแย่ที่สุดเลย แต่ทำอะไรไม่ได้ฉันต้องกินให้หมด แล้วเข้าเธอทำได้สู้ๆ คนเริ่มก็คือบริตนี่ได้เลย ว้าวมันคือโดนัทฉันรักโดนัท ดูหูสิตลกมาก ส่วนฉันได้บรอกโคลี ของไม่อร่อยอีกแล้วอ่ะบริตนี่เธอกินก่อนเลยโอเคมาลองกัน โดนัทแสนอร่อย และยิ่งกินกับช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น สวยงาม อืม มันทั้งนุ่มและก็หวาน ฉันชอบมากเลย ยำยำยำ ดีนะที่มีอีกชิ้นหนึ่ง แค่มองก็น้ำลายไหลเยิ้ม อ้ำบริตนี่รออะไรอยู่ล่ะ ลองบรอกโคลีของเธอสิ ก็ได้ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ นอกจากกิน โอ้ย เหม็นเขียว บางทีบรอกโคลีกับช็อกโกแลตอาจจะอร่อยก็ได้นะ ฉันไม่เคยลองมาก่อนแต่จะลองดู ดูไม่น่ากินอยู่ดี และรสชาติก็ อย่าแย่ง ใช่แล้ว ดูไม่น่ากินจริงๆจ้วกแทน ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ชิ้นสุดท้ายแล้ว ฉันทำได้ เฮ้ย โอ้ไม่นะ ท้องฉัน โอ้ยฉันรู้สึกแย่ โอ้ น่าสงสารจัง หนึ่งสองสามปั่นเลย ว้าว ฉันได้โอริโอ ส่วนฉันได้พริกสีแดง ไม่นะ ต้องเผ็ดมากแน่ๆ งั้นฉันเริ่มก่อนไม่ต้องห่วง มาลองโอริโอกัน ก่อนอื่นก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลต น้ำลายไหลแล้ว รสชาติก็สุดจะวิเศษ ฉันอยากกินมากกว่านี้ จุ่มลงไปในช็อกโกแลต แล้วมันกลายเป็นของหวานในอุดมคติ โอ้ น่ากินจังเลย โอ้ ไอเดีย จูลี่แบ่งฉันด้วยนะ อย่ามายุ่งนะ ขอเถอะนะ บอกแล้วว่าอย่ามากิน ได้โปรดนะ พอกันทีฉันกินหมดแล้ว ออกไปได้ ไปเลย จูลี่ขี้งกจริงๆเลยอ่ะ ก็ได้ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว ฉันมีพริกสีแดงเม็ดใหญ่ และมันเผ็ดมากฉันมั่นใจเลย หวังว่าช็อกโกแลตจะช่วยอะไรได้บ้างนะ โอ้ ไอเดีย ถ้าเลยช็อกโกแลตที่เคลือบพริกล่ะ แบบนี้ก็นับว่าฉันลองแล้วหรือยังนะ ไม่บริตนี่ เธอต้องกัดคำใหญ่ๆต่างหากล่ะ อ๋อไม่นะ ก็ได้ ปากฉันต้องไหม้แน่นอน ฉันจะลองดู จุ่มลงไปในช็อกโกแลตเยอะๆ แล้วก็ลอง เออ นี่มันแย่ที่สุดเลย ไม่อร่อยเลยสักนิด และฉันก็เริ่มรู้สึกว่ามันกำลังปะทุขึ้นมาแล้วบริตนี่ตอนนี้เธอกำลังสว่างจ้า ต้องใส่แว่นด่วน อ้ามีไฟออกจากปากฉัน ช่วยฉันด้วย โอ้ ต้องดื่มช็อกโกแลต ใช่ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แม่จ๋าจูลี่เป็นอะไรไปอะ เออ ฉันไม่เป็นไร เธอแค่เผาฉันนิดหน่อยอะ ฮะ ตลกจังเลย จูลี่ฉันอยู่นี่ ขอฉันเป็นคนแรกนะ จูลี่ โอ้ยเธอเป็นไรเนี่ย มาเปิดดีกว่าโอ้ฉันได้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าสองอันแน่ จูลี่ดูนี่สิโอ้เจ๋ง แล้วของเธอล่ะ โอ้ไม่นะฉันได้หัวหอมเหม็นๆน่ะบริตนี่เธอเริ่มเลย ได้อยู่แล้ว เอาหมากฝรั่งออกจากกล่อง และจากนั้นก็ใส่ลงไปในช็อกโกแลตเลย โอ้โหดูน่ากินมาก อืม รสชาติก็อร่อยจัง และทีนี้ก็ได้เวลาเป่าลูกโป่งลูกใหญ่ อ๋อ มันเป็นช็อกโกแลตด้วยอะ เจ๋ง ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ได้เวลาเจาะลูกโป่งของบริตนี่ บูม อ๋อไม่นะหน้าฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่ง จูลี่เธอเป็นคนทำ ทำทำไมเนี่ย ทีนี้กินหัวหอมของเธอซะ ก็ได้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ว่ากลิ่นมันเหม็นมากจุ่มลงไปในช็อกโกแลต ยังดีที่มีช็อกโกแลตทำให้กลิ่นหายไปแล้ว แต่ว่ารสชาติล่ะ เฮ้ย อย่าแหยง แม่จ๋าทำไมฉันถึงทำแบบนี้เนี่ย อ๋อดูไม่น่าอร่อยจริงๆอะ ฉันกินหมดแล้ว โอ้หัวหอมอยากทักทาย หยุดนะ อย่าทำแบบนั้น จริงด้วย เอาหมากฝรั่งยัดปากเธอดีกว่า เอาไปเลยจูลี่ อืม อร่อยจัง และทีนี้ก็มาลองเป่าลูกโป่งกันไหม เจ๋ง ครั้งนี้ฉันขอบคนแรกนะ สุดยอด
Oh my god.
อะไรอะไข่เหรอ จูลี่หยุดหัวเราะเปิดฝาของเธอซะ เออก็ได้ เปิดเลย ว้าว มันคือมาการอง ฉันชอบมันมากๆ รีบมาลองกันเถอะ อืม มาการองในช็อกโกแลต ดูน่ากินมาก เป็นส่วนผสมที่อร่อยเกินบรรยาย ทั้งนุ่มและก็หวาน ฉันเห็นด้วยอยากลองจัง โทษทีนะ แต่มันเป็นของฉัน โอ้ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว มาวาดหน้าบนมาการองดีกว่า มันดูตลกแค่ไหนดูสิ มาการองขยิบตา แล้วก็กิน จากนั้นมาการองใส่แว่นเท่ๆ และก็สุดท้ายส่งจูบด้วย อืม อร่อยเกินบรรยาย ตอนนี้ถึงตาบริตนี่แล้วล่ะ ได้เลย มาลองกัน แต่ว่ากินยังไงล่ะ โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว เทไข่ใส่ shaker แล้วก็มาทำไข่ช็อกโกแลต shake กันเถอะ หวังว่ามันอาจจะอร่อยก็ได้นะ ฉันไม่เคยลองมาก่อนแต่ก็คุ้มค่าที่จะลอง ไข่ทั้งหมดใน shaker แล้วแล้วก็เขย่า พร้อมแล้ว ที่เหลือก็เทใส่แก้ว เสียบหลอด แล้วก็ลองได้ โอ้ยไม่อร่อยเลยอะโอ้อร่อยจัง จูลี่ลองสิ ได้เลยเอาสิบริตนี่ อะไรกันเนี่ยเธอหลอกฉันนะนี่มันแย่มากเลยนะ ฮ่าฮ่าเธอหลงกลแล้ว ว้าว เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอ๋อตอนนี้เราถูกขังแล้ว แต่เดี๋ยว หยุดไวๆก่อน ดูเหมือนจะมีอะไรน่าสนใจอยู่ที่นี่ แมรี่เธอกำลังทำอะไรนะ่ะ ฉันพยายามจะเปิดกล่องนี้ ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างในเออมาดูกัน ดูสิ มีอย่างอื่นนอนอยู่ตรงนั้นด้วย ต้องเป็นกุญแจแน่นอนที่อยู่ในกล่องพวกนี้ ฉันไม่ล้วงมือเข้าไปแน่ๆ งั้นมานับเลขกัน ฉันต้องเป็นคนหยิบกุญแจสินะอ๋อแต่เหมือนว่าฉันต้องควานหากุญแจ โอ้มีอะไรเปียกๆอยู่ข้างใน น่าจะเป็นน้ำธรรมดา เอาล่ะมาดูกันอ๋อนี่มันไม่ใช่กุญแจนี่ แต่เป็นปลา ดูสิมันสวยขนาดไหน ฉันจะเอามันกลับลงไปในน้ำให้เร็วที่สุด เราอยากได้อย่างอื่นมากกว่า และเราก็เจอกุญแจแล้ว แมรี่มากับฉันสิ กุญแจสีแดง หมายความว่าเธอต้องใช้มันเปิดกล่องสีแดง มาดูกันเถอะว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เดี๋ยวก่อน นี่มันระเบิดไดนาไมต์ข้างใน ระเบิดไดนาไมต์ระเบิดไดนาไมต์โอ้น่ากลัวสุดๆ เราจะทำยังไงดีเออฉันมีความคิดที่ดีแล้ว หวังว่าฉันพกที่ตัดสายไฟมาด้วยนะ นี่ไงล่ะ แมรี่ เธออยากเป็นคนตัดไหม เธอทำเองดีกว่า ฉันจะลองดู หวังว่าฉันจะไม่ระเบิดไปพร้อมกับระเบิดไดนาไมต์นะ ดูเหมือนว่าสีเหลืองจะเป็นสีที่ถูกนะอ้อมันได้ผล มันไม่ได้ผลต่างหาก แต่ตอนนี้ฉันต้องการไม้ขนไก่เฮ้ย
Bingo!
นี่มันแย่สุดๆ แมรี่ หยุดเล่นได้แล้วแปะกุญแจอันต่อไปกันเถอะเร็วเข้า เอาล่ะ ฉันเข้มแข็ง ฉันทำได้ สงสัยจังว่ามันคืออะไร ดูเหมือนว่าจะมีหู โอ้ ใช่แล้วมันคือเยลลี่หมี แต่มันก็ยังอร่อยด้วย แต่ฉันต้องรีบหากุญแจแล้ว นี่ไงล่ะ และฉันจะไม่ทำมันหล่น โอ้ เอ่อมีอาเปิดกล่องสิ
Cool.
อยู่ตรงนี้ไง เปิดเองเลย
Thank you.
งั้นมาดูกัน
Hmm.
ว้าว
Wow.
เออ ฉันมี glitter เต็มหน้าไปหมดเลย เธอแต่งหน้าสวยๆได้เลย
Yeah!
เธอจะแต่งหน้าไปทำไม ไปหากุญแจอันใหม่ดีกว่า
Let's go!
หวังว่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวข้างในนะ น่าสนใจจัง มีบางอย่างเคลื่อนไหว บางทีอาจจะเป็นไดโนเสาร์หรือจระเข้ ไม่หรอก มันใหญ่เกินไป มาดูว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าว ฉันไม่เคยเห็นกิ้งก่าคาเมเลียนตัวเป็นๆมาก่อนเลย น่ารักจัง ฉันว่าฉันส่งมันกลับไปพักผ่อนดีกว่า ฉันแค่ต้องการกุญแจ นี่ไงล่ะ ถึงเวลาเปิดกล่องสีเขียวแล้ว เอาละมาดูกัน สงสัยจังว่าข้างในเป็นอะไร อืม แล้วจะใช้ปืนยิงเงินยังไงเนี่ย
Oh.
โอ้มาดูกัน ว้าว มีเงินเท่าไหร่กันเนี่ย และทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันรู้สึกเป็นสาวที่รวยที่สุดในโลก อืมกลิ่นของเงิน ฉันรวยสุดๆ ถึงเวลาเลิกเพ้อฝันได้แล้ว เอาเงินมาให้ฉัน แต่ก็ไปเอากุญแจอันต่อไปได้แล้ว
Oh. Hmm.
เออ ถ้าฉันแอบดูนิดหน่อย ฉันเห็นหมดนะ งั้นฉันจะเอากุญแจออกมาอย่างซื่อตรง ฉันรับรู้ได้ถึงสัมผัสดีๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนทรายเหนียวๆ และนี่ไงล่ะกุญแจ ถึงเวลาเปิดกล่องสีน้ำเงินแล้ว
Awesome!
เอาล่ะ มันมีอะไรอยู่ข้างในนะ อะไรเนี่ย
What?
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันดึงเชือก ว้าว พอดึงเชือกออกมามีเม็ดออบิสออกมาด้วย ดึงอีกสิ
Hmm.
ฉันคือราชินีเม็ดออบิส เจ๋ง ว้าวว้าวว้าว และดูเหมือนมีกุญแจปรากฏขึ้นมาแล้ว
Oh.
ถึงเวลาที่ฉันต้องไปเอาบ้าง
Hmm.
สงสัยจังว่าอะไรข้างใน อ่ะ มันคือไส้เดือน เราต้องเอากุญแจออกมาให้เร็วที่สุดจะได้ไม่ต้องจับมันอีก อ่า อีฉันจะอ้วกแมรี่ช่วยฉันด้วย เฮ้ย เธอยังชั่ว เจ๋งจังฉันได้โต๊ะสีชมพู ข้างในก็เป็นสีชมพูด้วย แต่โฟมมันไม่น่ารักเท่าไหร่นะ ฮ่าฮ่านั่นตลกจัง เธอคิดว่าตลกเหรองั้นฉันจะเป่ามันใส่เธอ แมรี่ตาเธอแล้ว หลังจากรอบไส้เดือนฉันก็กลัวที่จะเอามือเข้าไปข้างใน เออมันเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงอีกแล้วเหรอ แต่เธอต้องเอากุญแจนะ ฉันผ่านรอบไส้เดือนมาได้ถึงจะน่ากลัวแค่ไหนเธอก็ต้องผ่านไปให้ได้ ออม มันคืออะไรอะ มันคือลูกตา อืมมันคือเยลลี่และมันอร่อยด้วย เธอเป็นอะไรไปมันก็แค่ขนม หากุญแจต่อไปสิ อยู่นี่ไง งั้นก็ถึงเวลาของตู้สีฟ้า ไปเปิดมันกัน เราไม่ไหวแล้วที่จะดูว่าอะไรอยู่ข้างใน เอ่อมีอาเธออยากเป็นคนกดปุ่มไหม เรียบร้อย เดี๋ยวนะอะไรกัน ดีนะที่ฉันเป็นคนกดไม่อย่างนั้นฉันคงต้องเป็นคนยืนให้สีฟ้ามากๆนั้นเลื่อนลงมาใส่ งั้นฉันจะไปเอากุญแจอันต่อไปดีกว่า นี่มันอะไรกัน อ๋อ ผมเหรอ น่าขยะแขยงสุดๆเลยอี แล้วโยนมาที่ฉันทำไม ยายน่ารังเกียจสุดๆฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ก็นะแล้วกุญแจอยู่ไหนกันอ๋ออยู่นี่ไงถึงเวลาปลดล็อกกล่องที่มืดที่สุดแล้ว
Hey, come on!
แต่ปรากฏว่ากล่องที่มืดที่สุดมันมีขนมอยู่ข้างใน คุกกี้ และมันเต็มไปด้วยโอรีโอ มีอาขอให้ฉันบ้างสิ อ๋อขอบคุณนะ
What? Oh my god.
เออ มีอาเธอนี่ตะกะมากเลยเธอกินคุกกี้คนเดียวจนหมดเลย อ๋อก็มันอร่อยมาก ก่อนอื่นฉันต้องหากุญแจ เออมันคืออะไรเหนียวเหนียวมึกเมื่อ อ๋อน่าจะเป็นไข่ดิบ แต่ฉันต้องหากุญแจ อ๋อนี่ไงล่ะ มาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องสีเหลือง มีอาเธอจะเปิดมันไหม แน่นอนว่าเธออยากแต่ฉันไม่ให้หรอกถอยไปเถอะ ชัดเลยว่ามีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างใน
Hmm?
ฮะมีอะไรจริงๆอยู่ข้างในจริงๆด้วย ฮ่าฉันไม่เคยเห็นอะไรตลกขนาดนี้มาก่อนเลย หยุดหัวเราะนะไปเอากุญแจดอกสุดท้ายดีกว่า เราเข้ามีอา ก็ได้เจ้าลูกเจี๊ยบ เอาล่ะ อ๋อ อะไรอยู่ข้างในน่ะ มันคือหนอน เราต้องรีบเอากุญแจออกมาให้ได้ ฉันกลัวจนเกือบจะเป็นลมแน่ หวังว่ามันจะมีอะไรดีอยู่ในตู้นะ มันคือกุญแจสู่อิสรภาพของเรา เราผ่าน challenge นี้ไปได้แล้ว ถึงเวลาออกไปแล้ว นั่นมันเยี่ยมไปเลย เราต้องไปแล้ว มันได้ผล ออกไปกันเถอะ